อ่าวันนี้มาดักมองหาอยู่หากิน นี่เราไม่ต้องลงน้ำนะคะ เราดักแบบนี้ไปเลย
จากเครื่องอากาศ
<laughs> ดักเทิงอากาศพูน วันนี้เราจะดักเอาปลาตะเพียน
มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาตะเพียนหรือว่าจะปลาเอียง
อ่ามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ปลาอะไรมั่งวันนี้ นี่ง่ายๆเลยค่ะ นู่นคนจับ ฝั่งหนึ่งอยู่ทางนู้น ไปอีกไปอีก
อู้ตัวใหญ่ด้วยขุดบ้วยเลยนู่น
หากินแบบง่ายๆ
ปลาเราเลี้ยงไว้เอง ว่าต้องยาก
อ่ะจุ่มลงไป
เดี๋ยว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 
จะลงไปตรงนั้นนะ
แอนยืนไปเลยแดน
จุ่มลง
ยืนไปใกล้ยืนไป
เอาไม่จุ่มลง
เว้ย
ไม่ไม่ไม่เออ เอาไปดุมดำลง
เออไปชี้ไปเลย แหมทำคลิปได้ดิ
<laughs>
จุ่มลง ต้องเก่งนะหรอกยิงมันอีก ติดแหละ
ไหนติดยัง
ติดแล้ว
นั่นนั่นดึกดึกดึกแล้ว
เออจับมันแหละปล่อยไว้นั่นแหละ นะนะ นะ
หากินง่ายๆ ทำให้มันตื่นบ่
ทำให้ปลามา
ฮะ
ทำให้ปลามา
โอ้ยแค่นี้ก็ติดแล้วนะติดแล้วนะ นั่นเด้ที่ตูปลาทับทิมหน่อย <laughs> ได้แล้วปลาทับทิม อ๋อดูตัว
กลางไหปลา ตุ้ม หน้า
โอ้ยดูตัวเขา
ถ้ามันไม่ถูกดิเออ
ทำไมปล่อยนี่
ไปดอกนะ ต้มน้ำ ชุดแรกรูดชุดแรกนี่นี่
ไปนี่มะ
ลูกมาชุดแรก
เดี๋ยวน้ำจะเด็กหมูมา
มาต้มทอดแจกไม่กินข้าว
น้าเดือดเอง
อ๋อมันถูกไหมน่ะ
ทำไมเงียบจ้อย
หืม
วันนั้นได้อยู่ได้อยู่
ตามจริงนี่ไม่ปุ่มเลยเด้นี่
ให้แทนโพสต์ว่า
แทนถือ แทนถือไปดูแทน จับไป ง่าย ไม่งั้นเหนียว จะเปียบอยู่ไหนอีก ลักมา กลางใหม่ ไม่ได้ปลาดิ ไม่ถูกปลาเด้นี่นะ จับไว้
อันนี้ชุดสองเลยเนี่ย ชุดแรกใหญ่กว่านี้ นุ่นเด้แก่อะไรปุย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 นะ
ท่อ
ใช่เหรอ
อืม